เจี๊ยบพิจิตรายิ้มรับฉายาเจ้าแม่ช็อตฟีลแอบหวั่นความพูดตรงปลื้มเด็กรู้จักเจี๊ยบของเทร เรียกว่าเป็นภาพลักษณ์ความโก๊ะและพูดตรงทำช็อตฟีลใครไปบ้างสำหรับนางเอกสาวเจี๊ยบพิจิตราที่ล่าสุดกำลังมีผลงานละครรอยรักรอยบากให้แฟนๆได้ติดตามทางช่อง เจ็ด เอช ดี โดยงานนี้เมื่อสอบถามถึงเรื่องนี้เจ้าตัวก็เผยว่า ตอนนี้ในโซเชียลชื่อเราก็ติดเทรนด์เจ้าแม่ช็อตฟีล ด้วยความที่ลูกเพจเจี๊ยบเขามีฝีมือในการพิมพ์ยั่วมันไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้นบางคนก็พิมพ์มุกมาเจี๊ยบตอบเพราะยังไม่มีแอดมินก็เลยตอบเองบางทีเราก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างเขาก็พยายามพิมพ์ให้เราตอบให้ได้เพราะเขารู้ว่าเรื่องที่เราตอบจะไปในทางอื่น เราก็ตอบเป็นมีมมาแซวได้ตลอด ไม่รู้ว่ามันเป็นมีมค่ะแต่ก็รู้ว่าเพจอื่นๆมากดติดตามเราก็ระวังในการตอบแล้วนะเพราะกลัวเขาแคป แต่สุดท้ายเหมือนไม่รอดคนที่แคปคือสามีเจี๊ยบว่าบางทีเขาไม่ได้เฝ้าดูตลอดเวลา แต่จะมีลูกเพจเจี๊ยบคอยแคปให้เขาตลอดเวลาก็เลยไม่รู้ว่าทำไมมาตามเราเหมือนคอยรายงานพี่บอยคือถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนเขาจะรู้ว่าเจี๊ยบประมาณนี้อยู่แล้ว แต่เจี๊ยบก็ไม่รู้ว่ามันผิดไหมแต่ว่าเราก็พูดตรงๆจนช่วงหลังๆเจี๊ยบก็ถามพี่บอยว่าหรือว่าเราควรมีแอดมินเหมือนคนอื่นพี่บอยก็บอกให้ตอบเองเพราะแฟนๆอยากให้เราตอบ เป็นเสน่ห์ใหม่ของเรา กวนๆไหมคะเจี๊ยบว่าเจี๊ยบตอบตรงๆอาจจะตอนตอบไม่คิดอะไรแต่ว่าจริงๆมันต้องคิดหัวเราะอย่างล่าสุดที่มีแฟนคลับบอกว่าเปิดช่องเจ็ดรอแล้วค่ะ ความหมายของเราคือไม่ใช่วันนี้นะอีกสามวันคือกลัวเขาจำผิดคำตอบเราก็ง่ายๆแหละค่ะทุกคนก็ไปเวอื่น เราถูกยั่วง่ายในการตอบ แต่ก่อนไม่คิดเดี๋ยวนี้เริ่มคิดแล้วเรื่องรอยรักรอยบากก็จะเริ่มมีคนมาแซวบ้างแต่ทุกคนก็พร้อม support ที่จะดูแต่จะมีแซวให้เราพูดผิดบ้างหัวเราะ เวลาไปไหนมาไหนกับใครมีมาทักไหมว่าวันนี้ฉันจะโดนอะไร ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดไหมเขาก็ไม่ทักอะไรเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าไปเดินห้างหรือเจออะไรเด็กๆน้องๆมาทักว่าพี่เจี๊ยบของเทรขอคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปกับพี่เจี๊ยบของเทรก็รู้สึกว่าเด็กรู้จักเราด้วยเหรอ จะเปลี่ยนชื่อเพจไหม ตอนแรกตั้งใจจะเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ด้วยการที่เราโหวตจากใน เฟซบุ๊ก ว่าเปลี่ยนได้ไหมทุกคนก็ไม่ให้เปลี่ยนมติเอกฉันท์ไปแล้วก็เลยไม่เปลี่ยนของเทรก็ของเทรหัวเราะ สนุกไหมกับการตอบคอมเมนต์หรือรับมือการตอบ เจี๊ยบก็ตอบตามความเข้าเจี๊ยบแต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเข้าใจตามที่เราเข้าใจไหมก็ตอบปกติค่ะถ้าว่างก็ตอบอาจจะไม่ทุกวันแต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันเยอะมากเจี๊ยบก็งงเหมือนกันค่ะ จากตอนแรกจะโดนคนปลอม account คนไปตาม account ปลอมมากกว่าหัวเราะตอนนี้เพจจริงขึ้นมาเร็วมากหกแสนกว่าแล้วอาจจะเป็นเพราะเมื่อก่อนเจี๊ยบไม่ค่อยเล่นโซเชียลคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับโซเชียลกลับว่าคิดอะไรแล้วตอบอย่างนั้น ไม่ใช่ในสิ่งที่ควรจะตอบแต่อาจจะเป็นสมัยนี้คนเปิดกว้างมากขึ้นกับการตอบแบบนี้ก็โอเคค่ะเป็นแอกรรมชาติดียิ้ม